ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรท่าม่วงนะครับท่าน รองผู้การนะครับ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านผู้อำนวยการโรงงานวังศาลาผู้บริหาร เอส ซี จี พี โรงงานวังศาลานะครับท่านสื่อมวลชนนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ที่จะนำมาซึ่งความสามัคคีและสร้างความร่วมมือในการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป กับผมในนาม เอส ซี จี พี โรงงานวังศาลา ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีนายอำเภอท่าม่วง หัวหน้าส่วนราชการ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี
นะครับจงอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการนะครับก็คงจะได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิด การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ เอส ซี จี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ครับ ส่วนราชการโดย ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็ส่วนราชการอื่นๆนะครับรวมทั้งส่วนของสื่อมวลชนวันนี้ก็ได้มา ประสานสามัคคีกันนะครับออกกำลังกายเพื่อ เชื่อมสัมพันธไมตรีด้วยแล้วก็ ทำให้การทำงานของเรานั้น มีความสนิทแนบแน่นนะครับเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนะครับก็ต้อง เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็เรียนว่าต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงงานวังศาลาผู้บริหาร
ยินดีต้อนรับนะฮะทั้งสองทีมลงสู่สนามนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมครับ ทีมผู้ว่าใหม่ก็โดยการนำทัพ ทีมผู้ว่าใหม่พบกับ ออสตานิวแอสการ